สวัสดีจ้า วันนี้เราจะกินสปาเกตตี้กันเนาะ อันนี้เป็นเอ่อสปาเกตตี้ซอสไก่นะจ๊ะ พี่ได้ซื้อมาจากแมคโคร แพ็คนึงประมาณร้อยกว่าบาทเนาะ อันนี้ของเอ่อ ซี พี สปาเกตตี้คาโบนาร่าตา ซี พี อันนี้มีสามห่อ อันนี้มีสี่ห่อ แพ็คนึงร้อยกว่าบาทนะ เนื่องจากพิมพีมาชวนพี่ด้าไปกินที่ร้าน แล้วพี่ด้าบอกว่าที่ร้านมันแพง ถ้าไปกินที่ร้านแล้วก็มันจะหมดหลายร้อย หลายสตางค์อะไรอย่างเงี้ย แต่เราซื้อแบบแบบเนี้ย เรากินมันก็กินไม่หมดใช่ไหม แล้วก็จะอยู่งบก็จะอยู่ประมาณร้อยกว่าบาท ก็โอเคเนาะ เดี๋ยวเราไปผัดกันดีกว่า อ้อ เวฟดีเนาะ จริงๆอ่ะเขาให้เวฟสองนาที แต่เนี้ยพี่ด้าไม่ได้แช่ไม่ได้แช่ช่องฟิตนะ มันละลายแล้วเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม มันละลายหมดแล้ว จริงๆถ้าแช่ช่องฟิตแล้วก็เอามาเวฟประมาณสองนาที แต่เนี้ยไปเวฟสักหนึ่งนาทีก็ได้เนาะ โอเค เดี๋ยวเราแกะอันนี้ก่อนว่าเป็นไง อันนี้เราแกะมาแล้วนะ ของอันนี้ของเป็นของ เอส แอนด์ พี นะ มีสี่ถุง แต่ปริมาณก็แค่สองร้อยสามสิบกรัมนะ เป็นซอสไก่นะ นี่พี่ด้าจะกิน มีสี่ มีสี่ชุดนะ อันนี้เป็นของ ซี พี มีสามห่อ วันนั้นพี่ด้าคิดว่าอันนี้แพงกว่า เพราะว่ามีแค่สามห่อเอง แต่มาดูปริมาณ โอ้โห หกร้อยหกสิบกรัมนี่ห่อใหญ่กว่ากันเยอะเลย เห็นไหม แล้วก็มีไอ้นี่ให้ด้วยนะ อะไรอ่ะเนี่ย แฮมอ่ะมั้ง แฮมหรือเบคอนอ่ะ แฮมหรือเบคอนไม่รู้ มีให้ด้วย แล้วห่อใหญ่กว่า เห็นไหม น้ำซอสก็ เนาะ ดูสิ อันนี้พิมพิมอยากกิน แต่เดี๋ยวจะไปแย่งพิมพิมกิน อันนี้พี่ด้าจะกินนะ นะจ๊ะ เดี๋ยวไปเวฟกัน แล้วก็ใส่ถ้วย นะจ๊ะ นี่เราจะเวฟเส้นกันก่อนเนาะ ของพี่ด้ากินซอสไก่ พี่ด้ากินสองห่อ แล้วก็พิมพิมกินอันนี้ห่อเดียวเนาะ เราจะเวฟสัก เอ่อ ห้าสิบวินาทีก่อน เพราะว่าเส้นน่ะมันนิ่มแล้ว ถ้าเรา ถ้ามันแข็งแข็งอยู่นะ ถ้ามันยังแข็งอยู่เราก็จะเวฟประมาณ สองนาทีหนึ่งครึ่ง หนึ่งนาทีครึ่งถึงสองนาทีเนาะ อันนี้เส้นมันนิ่มแล้ว เพราะเราไม่ได้ใส่ช่องฟิตไว้ เราจะเวฟแค่ห้าสิบวินาที เดี๋ยวมาดูกันจ้า มาดูกันอีกรอบหนึ่ง อืม ร้อนละนะ เราก็จะเอาใส่จาน แล้วเราก็จะเอาน้ำซอสลงไปเวฟต่อ น้ำซอสเราก็จะใช้เวลา หนึ่งนาทีครึ่ง เนาะ เพราะเมื่อกี้ไอ้เส้นมัน ก็หนึ่งนาทีครึ่งเราก็จะใช้ซอสหนึ่งนาทีครึ่ง ในระหว่างที่เวฟหนึ่งนาทีครึ่งต้องคอยดูมันด้วยนะจ๊ะ ระวังถุงมันจะโป่งแล้วก็มันจะแตกนะ ถ้าถุงมันเริ่มโป่งเริ่มพองอ่ะ เราต้องรีบกดออกนะจ๊ะ เดี๋ยวมันจะแตกเอาเพราะมันเป็นน้ำไงเนาะ อันนี้ครบหนึ่งนาทีครึ่งแล้ว เพราะว่าเราใส่ไปสามซองไง เราเลยเวฟนานหน่อย อ๋อไม่พอง ไม่พองเท่าไหร่ เออ แต่ร้อนแหละ โอ้ยร้อนหมดเลย โอเค ไปกินกันดีกว่าจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเราสองสาวสุดเซ็กซี่ <laughs> มาแกะก่อน เนาะ อันนี้ของพิมพิมก็คือสปาเกตตี้ซอสคาโบนาร่านะจ๊ะ ซองหนึ่งตกประมาณชุดหนึ่งตกประมาณห้าสิบ ห้าสิบหกสิบบาท แต่ถ้าเราไปกินที่ร้านนะ
เจ็ดสิบแปดสิบร้อยร้อย
โดนไม่ใช่หรอกเราโดนมากกว่านี้ก็คือเราจะต้องกินอย่างอื่นด้วย ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ เราอาจจะสั่งนู่นนี่นั่นนู่นนี่มาหลายอย่างอะไรอย่างเงี้ย
ซอสนั่นร้อนป่ะ
ร้อนดิ เวฟแล้ว ของพี่ด้าเป็นสปาเกตตี้ซอสไก่ กินสองซอง <laughs> เอาฉันไม่อิ่มอ่ะพิม
หืม แล้วถ้าฉันไม่อิ่มเหมือนกัน
ฉันกะฉันกะกินอิ่มเลย
แล้วถ้าฉันกินไม่อิ่มเหมือนกันนะ
แล้วก็ไปกินข้าวสิ ข้าวก็มีนะ ยายแก้วหุงข้าวไว้ แล้วก็มีไข่ต้ม เออน้องมีไข่ต้มมา อุ้ยตาย ไปเอาไข่ต้มมาไป
เอากี่ฟอง
ไข่ต้มอยู่ในหม้อนั่นนะ
กี่ฟอง
ลุงแกะไว้ให้แล้วด้วย ลุงกับป้าแกะไม่รู้
กี่ฟองนะ
ก็มันมีอยู่คนละฟองแหละ พอต้มไข่กินกับน้ำพริก เรามากินกับสปาเกตตี้ เลิศนะ เลิศนะ โอ้ ร้อนกำลังดี อืม อร่อย น่ากินไหม น่ากินไหม นี่ของเป็นพิมพ์ แอบชิมไหม แอบชิมน้ำ เค็มๆ ไม่ได้เค็มปีนะ มันออกแบบเค็มๆ มันๆอ่ะ
น้องจะกินไก่ด้วยอร่อย
แล้วแต่ อืม เราก็มีไก่กระทะเหลืออยู่ แล้วก็ไข่ต้ม
น้องเอาไข่ฟองใหญ่ๆอันนี้
แล้วแต่
ไม่ให้
เอากินไก่ด้วยใช่ไหม ไปหลบไว้ข้างๆเดี๋ยวบังกล้อง เข้ามากินนี่กล้อง อืม นั่งได้ไหม
ได้
เราต้องขยับองศากันนิดนึงเพราะเราตัวเล็กทั้งคู่ ชิมนี้ไหม ชิมเปล่า
เห็นเยอะๆเลย
<laughs> รสชาติเป็นไง
อืม อร่อย
เปรี้ยวไหม
อืม
นี่ยังไม่ได้อาบน้ำเลยเนี่ย มาเรียกให้อาบน้ำตั้งนานแล้วเดี๋ยวป้อนเพื่อนๆก่อน อืม ทำโตๆจ้ะ อันนี้ให้โซโก้เก๋กินสปาเกตตี้
อืม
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 กินสปาเกตตี้ต้องกินเบาๆเพราะเราเป็นผู้ดี ลองมองดูสิเออ <laughs> เป็นผู้ดีฝรั่งเศส
ฝรั่งเศส
เศษฝรั่งนี่แหละ <laughs> ไข่
คุณเสกของการเป็นฝรั่งใช่ไหม
อืม
<laughs>
ซอสจะออกเปรี้ยวๆนะ
อร่อย
แต่ไม่เปรี้ยวจัดหรอกมันออกเป็นแบบรสมะเขือเทศไง
อืมอืม อร่อยนะ
อร่อยไหม
แต่แค่มันเปรี้ยวไปหน่อย
อืม ถ้าของเราจะต้อง ออก ถ้าสมมติเราทำเองนะ หวานอีกนิดนึงเค็มอีกหน่อยนึง นะ
ง่ายๆแต่น้ำปลากับ
ไม่ได้ดิปกติใส่น้ำปลาได้ไง ใส่เกลือเลย มันต้องไปผัดใหม่แล้วก็ปรุงน้ำตาลกับ กับเกลือ สำหรับใครที่ไม่ชอบเปรี้ยวนะ
ใครที่ชอบหวานก็ใส่แค่น้ำปลาก็พอ
แต่มันมันเปรี้ยวทนได้ใช่ไหมพิม เพราะของพิมมันรสไง
จืดจืด
อืม เดี๋ยวแล้วเมื่อกี้พี่จิ๋มชิมเค็มเค็ม ของพิมอ่ะ เค็มเค็มแล้วก็ หอมนม
อันนี้อร่อย
นะของพิมอ่ะหอมนม อุ้ย กระเด็น
อื เราต้องกินอย่างระมัดระวังกินเบาๆแบบคุณนาย เราต้องกิน
นี่เสื้อลงไปในนู่นแล้ว เปลี่ยนจานกันเลยไหม เอาไหม
อืม แต่ไม่เอาไข่เอาครีม
เอาช้อนส้อมไปดิ อร่อยอันนู้น ฉันก็ได้กินสองรสชาติ เอาเดี๋ยวป้อน ป้อนคาโบนาร่า คาโบนาร่าก็อร่อย
ลองให้กินสอง
แต่พีมันน่าจะชอบนะมันมีเนื้อกงเนื้อไก่ไง อันนี้ยี่ห้อ เอส แอนด์ พี อันนี้ยี่ห้อ ซี พี พี่เราก็ไม่รู้นะเจ้าเดียวกันหรือเปล่า <laughs> จริงมากินเทียบกันนู้นอร่อยกว่าถึงว่าเปรี้ยวแต่ก็อร่อยกว่านะ แต่น้องอยากกินนี้ไม่ใช่เหรอ ตัวเองอยากกินซอสคาโบนาร่าไม่ใช่เหรอตอนที่ไปซื้ออะ อย่ามา <laughs> โดนโบก <laughs> ตอนที่ไปซื้อมันบอกมันอยากกินคาโบนาร่า
แต่สำหรับอันนี้อร่อยกว่า
คาโบนาร่าเนี่ย สมมติว่าเราซื้อชีสมานะ รับรอง โคตรอร่อย เราโรยชีสไว้ข้างบนนะ แล้วเราเข้าไป เวฟซ้ำอีกทีหนึ่งนะ อือหือ พีพีไม่เปลี่ยนแน่
เราชอบกินเค้ก
เมื่อวานทาโกยากิชีส ใครได้กิน ช่วยกรุณาเช็ดปากส้วมของเธอด้วย เช็ด อืม
เหมือนไข่ออนเซ็นเลย
อืม ไข่ยางมะตูม บ้านเราเรียกไข่ยางมะตูม วิธีทำไข่ออนเซ็นทำง่ายนะ พี่ดาไปดูคลิปที่เขาสอนทำมาแล้วทำง่าย
ง่ายมาก
ช่องเพลินพุงอ่ะเขาสอน ใช่ไหมพิมพ์ ก็คือที่ที่จำได้คร่าวๆนะ ไม่รู้ว่าร้อยเปอร์เซ็นต์บอกเขาดูหลายวันแล้ว เขาต้มน้ำให้เดือดจัดเลยใช่ไหม แล้วเขาก็จะเอาแป้งอะ ตักแป้งสักช้อนหนึ่งแป้งอะไรก็ได้แป้ง
ไปทอดกรอบ
แป้งทอดกรอบแป้งมันแป้งอะไรก็ได้ แล้วไปคน ไปคนกับน้ำร้อนที่เราต้มไว้อะ
แล้วก็รอให้เดือดแล้วก็ใส่
ไม่ใช่ เขาต้มเขาต้มน้ำไปก่อนไม่ใช่เหรอ
นั่นแหละ
เขาต้มน้ำเดือดแล้วไม่ใช่เหรอแล้วเขาปิดแก๊สไม่ใช่เหรอ
แล้วใส่ไข่เข้าไป
แล้วก็ใส่แป้งไม่ใช่เหรอ
ใส่แป้งเสร็จแล้วก็ใส่ไข่
แล้วก็ใส่ไข่ แล้วก็ทิ้งไว้ ไม่แน่ใจว่าทิ้งไว้กี่นาทีเนี่ยเด็ก <laughs> แล้วต่อออกมาเป็นไข่ออนเซ็นสวยมาก นั่นขนาดวัยรุ่นทำนะยังยังทำได้เลยอะแต่เราไม่เคยทำนะพิมพ์เนาะ เรายังไม่เคยทำไข่ออนเซ็นเนาะ เรากินแต่ไข่ยางมะตูมมันเนี้ยเนาะ
เราไม่ใช่วัยรุ่นเราเป็นเด็กไง
อืม
เด็กตัวเล็กๆอายุสิบสี่
อืม อายุสิบสี่
น้องอายุเก้า
พี่จิ๋มอายุสิบแปด เป็นผู้หญิงสวยๆอายุสิบแปด ใสๆวัยสิบแปด
เออแป๊บเดียวล่อไปเก้านาทีแล้ว สิบนาทีแล้ว
กินให้หมดดิ
อิ่ม
ทั้งปีอ่ะกินอะไรไม่หมด
นั่นเรากินหมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้ว
แล้วจะกินอะไรอีกอ่ะ
ไม่กิน
นางเพิ่งตื่นนางกินไม่ค่อยเยอะหรอกพี่มัน
น้องจะไปกินอุทัยเทวี จะไปดูอุทัยเทวี
ตื่นมาดูรอบเช้าไม่ทัน ลองกดดูย้อนหลัง อุทัยทีวีตอนที่สามสิบติดจริงๆชอบจริงๆเปิดให้ดูจนได้ดูตามจนได้ติด <laughs> นางเอกชื่ออะไรนะ
ก็อุทัยเทวีแหละ
ไม่ใช่ดิชื่อนางอะ ชื่อนางเอกอะ
รู้ว่า
อุทัยเทวีเหรอ เหรอ แล้วก็พัชยาฉันทานันฉา
โอ้ยอุทัยเทวีแม่สวยกว่าอุทัยเทวีอีก
แล้วก็แล้วก็พระเอกชื่ออะไร เช็ดปากเลยสิ
สุธาราช
พระเอกชื่อสุทธราช แม่นางเอกชื่ออะไร
ชื่ออะไรอะฉันทา
แม่นางเอกเป็นเป็นพญานาค
ชื่ออะไรนะ
บ้าฉันทาเป็นไอตัวอิจฉา
ไม่รู้เดี๋ยวต้องไปดู รู้ตอนนี้อิ่มมาก
แม่นางเอกเป็นพญานาคใช่ไหม
พ่อเป็นเทวดา
อืม เฮ้ยอย่าพึ่งเดี๋ยวไปพร้อมกัน
ไม่ให้จะหันหลัง
อย่าเร็วๆหันมา
นมไหม
เอาไก่ไปเก็บด้วย
อีน้ำผลไม้ฉันไม่ชอบกินเลยค่ะ เดี๋ยวดูก่อน
กินนมเนี่ย เอาเช้าเช้ากินนมดีมีประโยชน์
แต่น้องอยากลองชิมอันนี้ดูอะ
เดี๋ยวก็กินไม่หมดอีกไม่เอาเสียดายไปแช่ตู้เย็นปะ
เนี่ย
บ๊ายบายก่อนปะไปเลย บ๊ายบาย I love you ว่าไอ้นี้ฉันรักเธอฉันรักไม่เธอสลาให้โย
I love you บอกหนึ่งฉันเธอ รักนะจุ๊บจุ๊บ
อันนี้ไปแช่ตู้เย็นอันนู้นไปเก็บอ่ะ
อันนี้แรกเลยนะ
อันนี้แช่ตู้เย็นเดี๋ยวค่อยกินตอนบ่าย
เจ้าพี่ เจ้าพี่ทรงจำน้องได้แล้วเหรอเพคะ เจ้าพี่เสด็จมารับน้องกลับตำหนักใช่ไหมเพคะ
ข้ามาดูว่าเจ้าตายหรือยัง
อ๋อ
เจ้าพี่
น่าแปลก
น้องก็ว่าชุดนี้สวยนะ
ที่เจ้าถูกคุมขังอยู่ในทั้งที่มืดที่ชื้นแบบนี้ เจ้ายังไม่ตาย ก็แน่ละ คางคกเคยอยู่ในโพรงดิน ในที่ชื้น มีหนังหนาๆเป็นตะปุ่มตะปัวบอกอย่างนั้น
จริงๆน้องว่าเรื่องนี้ลืมอะไรไปอย่างหนึ่ง
ก็เลยต้านทานความหนาวไว้ได้นาน
อืม
เจ้าพี่
ๆในที่นี้คงจะมีแมลง